นะคะโมจินะคะโมจิย่างอืมอืม อันนี้อันที่สองของเรามันจะเป็นช็อกโกแลต อืม อร่อยมากเลย อร่อยทุกหน้าเลย ทุกเอทุกทุกรสเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง กอล์ฟ Street Food Thailand
Street Food Thailand แล้วก็
แปลว่าเราพอ Channel นะคะ
นี่วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเลย
ตลาดเปิดท้ายมขอนะคะขอนแก่นนะคะเช่นเคยเพราะเขา
ขอนแก่น นะฮะนี่ วันนี้เรามาเจอของแปลกอีกแล้ว
ของแปลกอะเนี่ย
ใช่
เราไม่เคยกินเลยนะ
ครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่
อืม
เออก็เลยว่าสังเกตว่าเฮ้ยทำไมร้านนี้เขาขายอะไรทำไมคนดูเยอะจังเลย
ใช่ลุก ใช่คนเยอะมาก
เออ เราก็เลย แอบมาซุ่มๆมองๆกัน แล้วเราก็เลยจะเข้าไปทักทายกันแม่ค้าว่าเขาขายอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในกันเลยค่ะ ไป โอ้คนมุงมากตอนนี้ คนเยอะมาก บรรยากาศ อืม
โอ้โห คนเยอะมากนะฮะ
ขายดีอ่ะคนเยอะมาก คนเยอะมาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เป็นโมจิย่าง
โมจิย่าง อันนี้จะเป็นหน้าอะไรคะ
มีชาเขียววานิลากับช็อกโกแลตค่ะ
ชาเขียว อันนี้คือชาเขียว อันนี้วานิลา
ใช่
แล้วก็อันนี้จะเป็น
ค่ะ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะคะ ขายยังไงอะคะ
ไม้ละสิบห้าค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นก็คือสี่ไม้หกสิบบาทสี่ฟรีหนึ่ง
สี่ไม้
ใช่ค่ะ
สี่ไม้เท่าไหร่นะคะ
หกสิบบาท
สี่ไม้หกสิบบาทปกติแล้วก็ไม้ละ
ใช่ ก็จะได้ห้าไม้
อะฮะ
ใช่
จะได้ห้าไม้ปกติไม้ละสิบห้า
ใช่ สิบห้าบาท
จะมีรสอะไรบ้างครับเนี่ย
มีชาเขียววานิลาช็อกโกแลตค่ะ
ชาเขียววานิลาช็อกโกแลตนะ
ของตัวเองเป็นวานิลากับชาเขียว
นี่นี่จะเป็นกระทะ
จะจะย่างสอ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 งเตาเหรอคะ อันนี้กระทะแล้วก็จะไปย่างเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เหมือนพักพักไว้ค่ะ
อ๋
อ๋อพักไว้
เพราะว่าใช่ค่ะน้องจะพองเวลาร้อนมากๆใช่
อ เหรอคะ อ่าเมื่อกี้แอบเห็นว่าเห็นทาเนยด้วย
ใช่
อ่าทาเนยให้หอมหอมๆเนาะเฮ้ยมันพองๆด้วยอันน่ะอันน่ะ
ใช่
โมจิย่าง
อืม อ๋อเฮ้ยน่ากินอ่ะ
ได้สุดนะคะ
อ่า
เป็นสามสิบบาทตัวเอง
ทำเสร็จแล้วเนี่ย
อ่า เสร็จแล้วแล้วก็
ใส่ท็อปปิ้งได้เลยนะคะมีน้ำตาลมีอ้อยแล้วก็อันนี้ผงชาเขียวผงชาเขียวค่ะ
จะจะมาวางอันนี้ให้กับลูกค้านะคะ
ใส่กับนมข้นอร่อย
อืม
อันนี้ผงชาเขียว อันนี้เป็นหน้าลูกค้าสามารถเลือกได้เลยใช่ไหมคะ
ลองใส่ ใช่ค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์ซอสกับท็อปปิ้งค่ะ
อ๋อ
ตักเองได้เลย
อ่าฮะ
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะลูกค้าชอบ
อันนี้ของเราจะมีซอสอะไรบ้างอะคะ
ได้ค่ะ มีคาราเมล นมข้นหวาน ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่
อ่าฮะ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนรสอะไร
อันนี้รู้สึกจะเป็นคาราเมลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะที่ใส่คาราเมลทานกับถั่วก็อร่อย
โอ้ เข้าใจทำเนาะ
ใส่ถั่วค่ะถ้าถ้าใส่นมก็
ถั่วอ๋อ
ชาเขียวก็เข้าเข้ากันหมดเลย
อันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะ
ใช่
เป็นบุฟเฟ่ต์
ตักไม่อั้นได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวแป้งเราจะปรุงมาหวานน้อย
อ่าฮะอะไรผงชาเขียว
อันนี้อันนี้เป็นโมจินะคะ เป็นดังโงะจะหมดแล้ว
เออ เข้าใจทำเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้มีเป็นโมจิย่าง
อันนี้
มีวานิลาชาเขียวช็อกโกแลตค่ะ
อันนี้ก็คือขั้นตอนการพักนะ พอพักปุ๊บแล้วเขาจะไปย่าง ย่างต่อ
ใส่ไปข้างๆก็ได้เอาไว้จิ้ม
มีวิธีการทำนะดูวิธีการทำด้วยอืมด้านใน
อันนี้ก็จะเป็นเตาย่าง เป็นกระทะนะคะ ไว้พักนะคะ อ๋อ นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ตักได้เลยไม่อั้นนะคะ
ได้เลย
อ๋อ
ใส่แล้ว
โอเค
ขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ของเราก็จะมี มีหน้าอะไรบ้างคะ
น้ำตาลอ้อยค่ะ
อันนี้อ้อย
ใช่ค่ะถั่วลิสง
อันนี้จะเป็นถั่วลิสง
นี่เป็นผงชาเขียว
อันนี้จะเป็นผงชาเขียวนะคะ
ใช่อันนี้เป็น white chocolate ค่ะแล้วนี่เป็น rainbow
ไวท์ช็อกโกแลต rainbow ค่ะ
ใช่น้องๆจะชอบ rainbow
เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดังดังนี้นะคะ อ๋อ นี่ไง เป็นโปรโมชั่นสี่ไม้ร้อย
แต่ว่าหมดแล้วตัวดังโง่มัน
แต่ เอาแต่
อ๋
จะเป็นลูก
หมดแล้วใช่ไหม
อ
ขายดีนะ หมดแล้ว
ดังโงะอ๋อดังโงะมีด้วย
ๆใช่ค่ะ มันหมดแล้ว
แต่มาแต่แต่หมดแล้วอ้าวพลาดเลยทีนี้
ใช่
ก็เหลือแต่เมนูคือโมจิย่าง มาละสิบห้าบาทก็โปรโมชั่นก็สี่ไม้ฟรีหนึ่งนะคะ ฟรีท็อปปิ้งนะคะ แล้วก็ฟรีซอสนะคะอืมแล้วก็จะเป็นหน้าตาหน้าร้านแบบนี้นะคะ เรียกว่าตลาดอะไรคะ
นี่เป็นตลาดเปิดท้ายค่ะ
ตลาดเปิดท้ายนะคะ
ท้ายมอขอเปิดท้ายมอขอ
เปิดท้ายมขอเปิด
ใช่
วันไหนบ้าง
แล้วแต่เดือนเลยค่ะพี่แต่ว่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่
อะเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนร้านของเราก็จะตั้งอยู่ตรงนี้ไหม
ใช่
หรือว่าขยับไปเรื่อยๆ
ขยับไปเรื่อยๆตามล็อก
อะขยับไปเรื่อยๆนะคะก็สังเกตตรงหน้าร้านก็เพาะก็เป็นได้นะคะ
ใช่
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโมจิย่างนะคะ
โมจิย่าง
เหนียวนุ่มฉ่ำซอสนะคะ ฟินมากแม่อันนี้ร้านนี้เลยนะคะ
ใช่
อันนี้คือย่างไว้ใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ย่างไว้เราขอชิมของรสชาเขียวหน่อยนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวรอย่างสักครู่นะคะเพิ่มชาเขียวเปิดเตา
หนึ่งนะหนึ่งรสโอเค ชิมชาเขียว โอ้โห ย่างก็ไฟไม่แรงเนาะไฟอ่อนๆเนาะ
ใช่ค่ะแต่บางลูกบางแบบลูกค้าบางคนก็ชอบแบบเกรียมมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะเป็นแบบกรอบนอกแล้วนุ่มใน
อ่ะฮะ อือฮึอือฮึ อ่ะฮะ นี่ไงกำลังได้ที่เลย นี่ก็เราก็จะทาเนย อือฮึอย่างนี้จะอันนี้ก็จะเป็นปั้น
วิธีการทำ
อ่าไม้ละสิบห้าเอง
อือฮึปั้นปั้นปั้นเราก็เตรียมแป้งมาจากบ้านใช่ปะตีมาจากบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืมนวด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 
เข้าเลยนะ
มีวานิลา
อืม
ร้านนี้ขายดีมาก
ชาเขียวช็อกโกแลตค่ะ ได้แล้วค่ะสิบห้าบาท
อันนี้โอเค อันนี้ของเราได้แล้วนะคะ อันนี้ก็สิบห้าบาท เราก็จะเลือก อ่ะ ใส่อะไรดีเนาะใส่ถั่วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่ถั่ว
รับอะไรดีคะช็อกโกแลตหนึ่ง
อ่าใส่ถั่วใส่ถั่ว
ได้
แล้วก็จะใส่อ้อยดีกว่า
เดี๋ยวรอย่างสักครู่นะ
อ่า อ้อย แล้วก็เราจะใส่
ค่ะเลือกซอสได้เลย
อันนี้เป็น
คาราเมล
อะไรนะคาราเมล
คาราเมล
แล้วก็ อันนี้เป็นคาราเมล แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตแล้วก็นมข้นนมข้นจะ
นมข้น อันนี้เรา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 
ใส่กันเยอะค่ะเพราะว่าชอบชอบ
ชอบหวานใช่
อ่ะ อันนี้
ช็อกโกแลตไม้หนึ่งเนาะ
อันนี้คาราเมลดีกว่า แล้วก็โอ้โยโยโยแล้วเราก็จะใส่นมข้นกันนะคะ
ใส่จานด้วยกันเลย
นิดนึงนะคะ นมข้นก็สามารถจะใส่ได้กับทุกหน้าเลยเนาะ
ใช่
อ่าเข้ากับทุกหน้าเลยนะคะ นี่ของเราก็ได้มาแล้วเราจะชิมกันนะคะ นี่ ได้มาแล้ว
ระวังร้อนนะ ได้
นี่มันก็จะเป็นหน้าชาเขียวนะคะ
นี่ ชิมหน้าร้านเลยนะ
ชิมหน้าร้านเลย
อันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมของวราพรนะ
ครั้งแรกที่กับการกินโมจิ <laughs> แล้วก็แถมเป็นโมจิย่างด้วย
ไป
หอนปะเนาะเนี่ย
วิ่งงานใช่
อืมไม่ร้อน
ร้อนนะ
มีที่คนเดินด้วยนะ
เฮ้ยหอมป่ะ
หอมหอมใช่ไหม อือหือ
อือหือ
เธอเธอระวัง
เป็นไง
ฟินอะฟินมาก
ใช่ไหมอุ้ยมันเหนียวเหนียวมากเลยนะ
ใช่มันฟินมากเลยอ่ะ อืม
เป็นหกสิบบาท
อืม อืม
โอ้โห
อืม
อร่อยไหม
อีกไม้หนึ่งรับเป็นรสชาติอะไรดีคะ
เนี่ยลูกค้าเยอะมาก
อืม
เป็น original ไข่
นะทุกคน
ลองไหม อืม
ให้เวลาให้เวลาพรลองคนเดียวพอนะ
สั่งได้นะคะโมจิย่างไม้ละสิบห้าค่ะ โปรโมชั่น
อือหือ
ขอบพระคุณ
อร่อยเลย
อร่อยใช่ไหม
ขอลอง เอ่อ ช็อกโกแลตอีกหนึ่งค่ะอร่อย
ได้เลย
อร่อย รสชาติดี อือหื ลูกค้าเข้าเยอะมาก
โมจิย่างไหมคะ
มันอร่อยมาก มันละมุน
ไม่หวานมากใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ไม่แป้งมันจะพอดี
อืม
แล้วก็เราก็มาสามารถเติมซอส
อันนี้ใส่ซอสได้เลยนะคะเดี๋ยว
เติมท็อปปิ้งได้นะคะ
ฉันจะเติมอะไร
แบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เติมไม่อั้นเลย
อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ อันไหนน้ำตาลอ้อย ตอนนี้ค่ะ เอาไหม เอา ได้แล้วค่ะนี่
อืม
อืม
อันนี้วราพรจัดสองเลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้จะเป็นของเรา
ซอสซอส
อะ มา อันนี้ของเราอย่างที่สองแน่
ใช่ใส่เองได้
เดี๋ยวเราจะไป
สองอันแล้ว โอ้โห สุดยอดมาก
สองอันแล้วใช่ เดี๋ยวเราจะมาเติม
ถามได้เลยนะคะเพราะว่าแป้งค่อนข้างหวาน
เดี๋ยวเราลูกค้าก่อนแป๊บนึงลูกค้ากำลังเยอะ
อ่า ต้องต่อคิวต่อคิว
เป็นสาม
มันมันละมุนมันละมุนแล้วแล้วก็มันฟินนะ มันมันไม่ได้ร้อนมากมันเป็นอุ่นๆแล้วเราเวลากินแล้ว
ใส่ไฟข้างๆนะเพราะว่าตัวแป้ง
มันเป็นนุ่มๆแล้วก็แบบ
หวานน้อยใช่
ฟินอะมันจะบอกยังไงล่ะ นุ่มๆหวาน แล้วก็จะมี
อันนี้เป็นวานิลาชาเขียวช็อกโกแลต
หอมๆ
ใช่
กลิ่นแบบย่างอะค่ะ แล้วก็จะเป็นกลิ่นชาเขียว เรากินรสชาเขียวใช่ไหมมันก็จะหอมๆ 4K หกศูนย์
ขอบพระคุณค่ะ
นี่แล้วเราก็จะมาเติมกัน
เน้นวานิลากับกับชาเขียวเหรอคะหรือว่าช็อกโกแลต
มาทางนี้ก็ได้
ไปทางนู้น
เอาเป็นอะไร
วานิลาเอามาสามเลยค่ะ
ได้เลยกับช็อกโกแลต
นี่รอบนี้เราจะเติมเน้นๆนะ
เป็นสามไม้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
แป๊บนึงซื้อโมจิอยู่
อันเนี้ยมันหอมมากเลยนะ มัน
ใช่ไหม
อ้อย เออ มันหอมมากเลย
อ๋อเป็นน้ำตาลอ้อย
จ้าใช่ มันมันเป็นหน้าช็อกโกแลตเราก็ต้องใส่ช็อกโกแลตห้ามพลาด อ่า นี่ยั่วๆแล้วเราก็จะเติมนี้ด้วย
อีกสองไม้เป็นช็อกโกแลตกับชาเขียว
นม
เดี๋ยวเราย่างสักครู่นะคะ
ว้าว
เพิ่มความหวานก็จะเป็นน้ำตาลโอทึงน้ำตาลอันนี้
ได้แล้ว
ถ้าไม่ชอบหวานตัดช็อกโกแลตได้เลย
อือหือ
อันนี้เป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
มาแล้ว อันนี้น่ากินไหม
สุดยอดมาก
อ่านี่มาใกล้ๆอันนี้ สีสัน ยั่วมากท่านผู้ชม นี
ทำผัก่ได้เลยนะ
นะคะโมจินะคะโมจิย่างอืม อืมอร่อย
อร่อยใช่ไหมอันนี้จะเป็นอันที่สองใช่ไหม
อืม อันนี้อันที่สองของเรามันจะเป็นช็อกโกแลต
อืม
อืม อร่อยมากเลย อร่อยทุกหน้าเลย ทุกเอทุกทุกรสเลย อืม เข้าท่า อืม
วันนี้ร้านชาเขียวช็อกโกแลตสั่งได้นะคะ
ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกใช่ไหม
อืม
แล้วลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะ
ไม้สั่ง
อืมข้าวเยอะมาก
ใช่
อ่ามีเป็นโมจิย่างนะคะด้านบนจะหมดแล้ว
อืมอร่อยอร่อย
เพลงรสอะไรดีวานิลาชาเขียวช็อกโกแลต
โอเค
อันนี้ใครเป็นคนค้นหา หรือว่ามันเป็น หรือว่ามันเป็นแฟรนไชส์หรือว่าเป็นยังไง
อ๋ออันนี้ทำเองเลยค่ะ
เหรอคะทำเองเลยใช่ไหม
ทำเองใช่ไหม โอ้โห สุดยอดเลย
โอ้โหเก่งมากเลยทำเองเลย
อ่า
อืมอร่อยจริง
หมดแล้วใช่ไหม
หมดเลย อืม อืม มันเข้ากันนะ
อืม เข้าใช่ไหม
อืมนึกว่ามันจะไม่เข้ามันเข้ากันนะ ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะหวานเกินหวานจัด
ไม่หวาน
อืม หวานพอดี
แต่แต่ตอนแรกดูเหมือนจะหวานแต่ไม่หวานเลยใช่ไหม
ถูกต้องใช่แม่
อืม โอ้โหพระราพรเลียจานเลยนะทุกคน
อืม
โอเคนะ
สายกินนะครับ
อืม ถ้า
ของอร่อย
อ่า
ถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง กอล์ฟ Street Food Thailand แล้วก็ช่องแปลว่าราพร Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณพี่เจ้าของร้านชื่ออะไรนะคะ
ขอบคุณครับ
ชื่อทางชื่อ
ครับ
ชื่อกล้วยคุณทางคุณกล้วยนะคะ
อ๋อโอเคครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบาย.